สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผม กับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ คลิปนี้จะเป็น2สูตรเทียบชนหลัก10บนนะครับ เป็นสูตรเก่านะครับเคยลงมาแล้วนะครับสูตรนี้ แล้วก็ผิดนะครับ จะมีผิดนะครับลงไปแล้วก็ผิดแล้วก็หยุดนะครับ หลังจากที่ผิด2งวดล่าสุดก็กลับมาเดินต่อนะครับ ก็เลยเห็นว่า น่าสนใจก็เลยเอามาฝากท่านผู้ชมนะครับ เป็น2สูตรเทียบชน หลัก10บนนะครับ แต่ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันก่อนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ <coughs> รับชมแล้วถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาชมใหม่นะครับถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรีนะครับเราจะมีสูตรดีๆมาฝากกันให้ฝึกคิดฝึกคำนวณกันอยู่เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจากงวดแรกนะครับที่เริ่มเข้ามา เรามาดูสูตรนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวตำแหน่ง ที่เอามาบวกกันเดี๋ยวตอนท้ายค่อยมาดูนะครับงวดแรกนะครับ8บวก3เป็น11นะครับ11บวก5เป็น16นะครับ เป็น16ได้เลข6นะครับ แต่ผลลัพธ์คือตรงนี้นะครับไม่ใช่เลข4นะครับได้เลข6นะครับ ได้เลข6แล้วให้ถอยหลังนะครับถอยหลังลงมา2แต้มนะครับ6ถอยลงมาหรือว่าลบ1นะครับลบ1มาก็จะเหลือ5 5ลบ1อีกทีนะครับถอยลงมาอีกก็จะเป็น4นะครับแล้วก็เดินหน้า1แต้มนะครับก็จะเป็น7ทั้งหมดก็จะ4ตัว4 5 6 7นะครับ4 5 6 7นะครับผลรางวัลที่ออกนะครับงวดนี้051หลัก10นะครับหลัก10บน หลัก10บนคือเลข5 งวดต่อมานะครับ2บวก8เป็น10บวก9เป็น19นะครับได้เลข9นะครับตัวนี้นะครับได้เลข9แล้วก็ถอยหลังลงไป2แต้มนะครับ เดินหน้า1แต้มก็จะเป็น7 8 9 0ผลรางวัลที่ออกนะครับ404หลัก10นะครับคือเลข0งวดต่อมานะครับ5บวก0บวก2นะครับ ได้เลข7นะครับ5บวก0บวก2เป็น7นะครับคือตัวนี้นะครับ แล้วก็ถอยลงมา2แต้มนะครับก็จะเป็น6เป็น5เพิ่ม1เป็น8นะครับ5 6 7 8ผลรางวัลที่ออกนะครับ6 6 1หลัก10ตัวที่มานะครับคือเลข6งวดต่อมานะครับ9บวก7เป็น16 16บวก2เป็น18นะครับได้เลข8ถอยหลัง2แต้มนะครับเดินหน้า1แต้ม6 7 8 9ผลรางวัลที่ออก994นะครับตัวที่มาหลัก10บนนะครับคือเลข9งวดต่อมานะครับ1บวก0บวก9เป็น10นะครับได้เลข0ถอยหลังนะครับ2แต้มก็จะเป็น9เป็น8เดินหน้า1เป็น1นะครับ8 9 0 1ผลรางวัลที่ออก303นะครับหลัก10ตัวที่มานะครับคือเลข0งวดต่อมา2บวก0บวก0นะครับได้เลข2ถอยหลัง2แต้มนะครับ1 2 3นะครับเดินหน้า1ผลรางวัลที่ออก2 6 6 2 8นะครับตัวที่มาคือเลข2งวดต่อมาเลยนะครับ8บวก0บวก9นะครับเป็น17นะครับได้เลข7ถอยหลังนะครับ6 5เดินหน้า1เป็น8งวดนี้ผิดนะครับ ผลรางวัลที่ออก395นะครับ หลัก10คือเลข9นะครับงวดนี้ผิด งวดต่อมานะครับ3บวก8เป็น11 11บวก8เป็น19นะครับได้เลข9ถอยหลังลงไป2เดินหน้า1นะครับเป็น7 8 9 0ผลรางวัลที่ออก307นะครับตัวที่มานะครับหลัก10คือเลข0 งวดที่ผ่านมานะครับ9บวก1เป็น10บวก2เป็น12นะครับได้เลข2ถอยหลังลงมา2นะครับเดินหน้า1ก็จะเป็น0 1 2 3ผลรางวัลที่ออก603นะครับหลัก10ตัวที่มาคือเลข0ของงวดนี้นะครับ4บวก2เป็น6นะครับบวก0เป็น6ได้เลข6นะครับ ถอยหลังลงมานะครับก็จะเป็น5และก็4เดินหน้า1นะครับเป็น7 1มีนาคมนะครับเรามารอลุ้นนะครับว่า จะกลับมาเดินต่ออีกไหมสูตรนี้นะครับ หลังจากที่ผิดนะครับก็หยุดพักไป ผมเห็นว่า2งวดล่าสุดก็กลับมาเดินต่อนะครับก็เลยเอามาฝากกันให้พิจารณานะครับตำแหน่งที่เรามาใช้บวกกันนะครับ ก็จะเป็นหลักแสนนะครับหลักแสน <coughs> บวกหลักหมื่นนะครับ ก็คือหลักแสนนะครับหลักแสนหลักหมื่น แล้วก็หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่1นะครับหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่1 0 5 7นะครับหลักร้อยคือเลข0สูตรที่2นะครับ ก็ จากงวดเดียวกันนะครับ 9บวก5เป็น14 14บวก5เป็น19นะครับได้เลข9สูตรนี้เพิ่มไปทีละ3แต้มนะครับ ก็จะเป็น9258นะครับ4ตัวผลรางวัลที่ออก051หลัก10นะครับ เลข5งวดที่2นะครับ8บวก9เป็น17นะครับได้เลข7เพราะว่าบวก0อีกก็เป็น7 7 0 3 6นะครับออก404หลัก10คือเลข0วัดต่อมานะครับ0บวก2บวก5เป็น7นะครับ7036ออก661นะครับหลัก10 6วัดต่อมานะครับ6บวก2เป็น 8 8บวก8เป็น16นะครับ6 9 2 5ออก994นะครับหลัก10วัดต่อมานะครับบวกกันแล้วนะครับ7036นะครับออก303นะครับหลัก10เลข0 งวดต่อมานะครับ0บวก0บวก2นะครับ2 5 8 1นะครับออก6 2 8หลัก10เลข2งวดนี้ผิดนะครับผิดเหมือนกันนะครับงวดเดียวกันนะครับ บวกกันแล้วนะครับ2581นะครับออก395งวดนี้ผิดนะครับ งวดต่อมานะครับ5บวก8เป็น13 13บวก8เป็น21นะครับ1470นะครับออก303หลัก10นะครับคือเลข0วันที่ผ่านมานะครับ7บวก2เป็น9 9บวก2เป็น11นะครับ1470ออก603นะครับหลัก10คือเลข0งวดนี้นะครับ9บวก0บวก7นะครับเป็น16เพิ่มไปทีละ3นะครับ จะมีมาไหม ตำแหน่งนะครับที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็นหลักหน่วยล่างนะครับเลข9ร้อยท้ายครั้งที่1นะครับก็คือเลข0นะครับ057แล้วก็หน่วยท้ายครั้งที่1คือเลข7นะครับ057อันนี้คือหลักร้อยของเลขท้ายครั้งที่1อันนี้คือหลักหน่วยนะครับเลขท้ายครั้งที่1ตัวแรกคือ หลักหน่วยล่างนะครับ ถ้าเราสองสูตรมาเทียบกันนะครับ ก็จะมีตัวชนนะครับเลข5ตัวเดียวนะครับงวดนี้4 5 6 7ไม่มีนะครับชนกันที่เลข5ตัวเดียว งวดต่อมานะครับเลข7เลข8เลข9เลข0นะครับ7กับ0นะครับมาที่เลข0งวดต่อมานะครับเลข5ไม่มีมีเลข6เลข7นะครับ2ตัว มาที่เลข6งวดต่อมานะครับ6 7 8 9 2ตัวนะครับมาที่เลข9งวดต่อมาเลข8ไม่มีเลข9ไม่มีเลข0ตัวเดียวนะครับออก03 งวดนี้เลข0เลข1ชนกันที่1กับ2นะครับ ออก628นะครับมาที่เลข2งวดนี้ผิดนะครับ งวดนี้เลข7เลข8เลข9เลข0ชนกันที่7กับ0นะครับมาที่เลข0งวดนี้มีเลข0เลข1ชนกันที่0กับ1นะครับมาที่เลข0ออก603งวดนี้นะครับ1มีนาคมนะครับ64เรามาลุ้นกัน เลข4ไม่มีมีเลข5แล้วก็เลข6นะครับ ชนกันที่5กับ6นะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับ ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่า มันจะเป็นไปตาม สูตรที่เราคิดคำนวณมาหรือเปล่านะครับจะกลับมาเดินต่องวดที่3หรือเปล่านะครับสูตรนี้ เป็นสูตรเก่าเคยลงแล้วลงแล้วก็ผิด แล้วก็หยุดไปนะครับ2งวดล่าสุดเข้ามางวดนี้เรามาตามลุ้นนะครับ ว่าจะมีมาไหมนะครับในตำแหน่งของหลัก10บนนะครับ ชนกันที่5กับ6 1มีนาคม64นะครับงวดที่จะถึง ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาเข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะมีสูตรดีๆมาฝากกันอยู่เรื่อยนะครับถ้าใครคิดว่าสูตรเยอะตัวเลขเยอะก็คอย ไปเลือกตอนสรุปก็ได้นะครับจะรวบรวมให้ดูทุกสูตรที่ลงไปแล้วก็จะมา สรุปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ